สวัสดีจ้า ตอนนี้อยู่ช่องน้องแพรวสายมูพาไปดูพาไปกินนะครับ หลังจากพาไปเที่ยววัดมาหลายวัดแล้วนี่พามากินบ้างนะครับ อันนี้กินที่ร้านครัวระเบียงโรงนาที่นครปฐมนะครับ นี่นะครับข้าวผัดปูนะครับ มีกับข้าวหลายอย่างเลยครับ มีปลากระพง มีหอยเชลล์มีขาหมูเยอรมัน มีนี่นะครับ ต้มยำกุ้งนะครับปลาหมึกนึ่งมะนาวแล้วข้างๆปลากระพงก็จะเป็นหลนปูนะครับ ส่วนใหญ่ราคาอาหารที่นี่ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็จะมีขาหมูเยอรมันที่ราคาสูงกว่าคนอื่นนะครับ แล้วก็ปลากระพงด้วยนะครับ รสชาติถือว่าโอเคอยู่นะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศมาดูนะครับ ยังไงถ้าใครชอบก็ลองมากินก็ได้นะครับ อยู่ นครปฐมนะครับ อืมดูจากหน้าตาก็รู้ว่าอร่อย เดี๋ยวคราวหน้าจะพาไปไหน ติดตามชมกันได้เลยนะครับว่าจะพาไปกินที่ไหน พาไปมูที่ไหนนะครับ นี่นะครับน้องแพรวอืมให้เวลาน้องแพรวไปกินดีกว่าฮะ ไม่อยากจะคุยแล้ว